สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องพี่เล็กสายดันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube FC ทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์ได้ยามในการมาเมี้ยนหลังบ้านเด้อจ้า
โอ้มาดูแมคโครยกพญานาคนะคะ <laughs> เจ้าแคทน้อยของพี่เล็กสายดันยกพญานาคนะจ๊ะ ยกคนเดียวบ่ไหว เอาก็ใส่ออกสูตรนี่แหละ ว่าสิไปจับซอยเล่าเราบอกว่าบ่ต้องบ่ต้อง เราสิค่อยๆเฮ็ดไป แมคโครน้อย เจ้าแคทน้อย ยกพญานาค เดี๋ยวสิบอกให้เพิ่นขุดเอา ต้นผักขา ต้นผักขาอ๋อต้นชะอม เอาต้นชะอมออกตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเอาไปปลูกไว้อีกทางหนึ่ง มันไกลคนโพดบ่มีไผมาเก็บกินเดี๋ยวจะไปปลูกไว้ใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวจะไปปลูกไว้ใกล้ๆโกกบักนาวที่ไอ้ย้ายไปเมื่อกี้นะจ๊ะ แล้วสิบอกให้เล่าออกให้ มาดู โอ้ยคืออันรุนแรงอะต้นผักขาคอยแท้ <laughs> ไปซุ่นบ่ได้แล้วจ้าน้ำ เพราะต้นมันใหญ่เลย เดี๋ยวจะต่อไป แต่ให้เฮาเอาต่อไปปลูก โอ้รุนแรงครับขยายนี่โอ้ สิเป็นผักขาให้ข่อยบ่ล่ะ แปลนดีคือปันยังบัดนี้ โอ้ย เอากล้วยมาปลูกให้ข่อยยังสิได้กินหน่วยอยู่เด้ กล้วยมันบ่หกปานนี้เด้อ้าย
มื้อนี้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพี่เล็กสายดันด้วยนะคะ